เครื่องมือจับปลาเพิ่น ไซใหญ่ ของ โอ้ คักอีหลีเพิ่นเฮ็ดนี่ อันนี้พี่น้อง นี่คือน้ำส้าง น้ำส้างของหมู่บ้าน หมดหมู่บ้านนี่มันจะมาใช้น้ำในนี้ เมื่อย ละแก
มาตาชาย มาตะมือหลวงเด้ มาไล่โยเป่าชายเด้
ส่ำกับเขาไปไฮ่ เพิ่นว่าส่ำเขาไปเสียหญ้าไฮ่คือกันอีก ตำข้าวนี่ ตำกินบ่
เออ
เฮือนเด้นี่เนาะ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสิทคนพาเที่ยว ตอนนี้เดินทางมาฮอดบ้านสะแงบ สะแงบ แม่นบ่ บ้านสะแงบ มาชมวิถีชีวิตของประชาชนในบ้านนี้ เฮาสิไล่เก็บภาพบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเลย โอ้ หมู่บ้านนี้เลี้ยงสัตว์หลายอีหลี เบิ่งแบ้พวกเพิ่นมีโตงามๆ งัวควาย บ้านนี้ก็เป็นบ้านใหญ่อยู่ แต่อยู่ห่างกัน เฮือนแต่ละหลัง บางหลังก็มุงด้วยสังกะสีแล้ว บางหลังก็ยังมุงด้วยฝาไม้เหี้ย ฝาไม้กระจะ แอ้มด้วยไม้ไผ่ โอ้ แม่เฒ่าคนพาไปไฮ่แล้ว ไปไฮ่บ่ย่าเอ้ย
เออ ไปไฮ่เด้อหลานเอ้ย
คนพาไปไฮ่แล้วเนาะ
เออ เฒ่าแล้วเฮ็ดไฮ่
ใช่เฮือนเจ้า พุ้นบ่ โอ้ อยู่คนเดียวอยู่แต่พุ้นเนาะ อยู่ไกลหมู่เด้ พุ้นเฮือนเพิ่น อยู่กับลูกกับเต้าแล้วเนาะ ไฮ่ เฮ็ดไฮ่ เฮ็ดไฮ่ใหญ่บ่ไฮ่เจ้า
โอ้ ใหญ่ส่ำนี้
<laughs> ใหญ่ส่ำนี้ ใหญ่ส่ำฝ่ามือบ่ <laughs> กุ้มบ่ข้าวแต่ละปีบ่ กุ้มกินบ่
บ่กุ้ม ชนะหนึ่งหลานเอ้ย เฒ่าแล้ว
ขอบใจย่าเอ้ย ขอบใจหลาย
เสียหญ้าบ่ เสียหญ้า เสียหญ้าไฮ่
หญ้าไฮ่
เพิ่นกำลังเกียมไปไฮ่ ไฮ่เจ้าบ่อยู่โนนนี่นะ
เออ นี่
โอ้ คักอีหลีไฮ่เจ้า งามอีหลี
น้อยได้ไฮ่นั่นหลาย
หลายบ่
หลายๆ น้อย
น้อย เฮ็ดจักคน
เขาจะได้สองเป๋าสามเป๋าเท่านั้น
เออ พอได้
แค่เฮ็ดหญ้า หญ้าหลายโพด หญ้า
หญ้าหลาย พอแฮงเนาะ เสียหญ้า เฮือนเพิ่นก็มีโซลาร์เซลล์ใช้เด้อพี่น้อง เฮือนแถวนี้ส่วนหลายจะใช้โซลาร์เซลล์หมดเลย และเลี้ยงสัตว์ งัว แบ้หลาย ประชาชนเขตนี้เพิ่นเฮ็ดไฮ่ปลูกกล้วย ไฮ่แต่เฮ็ดไฮ่บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ไหวนำอันนั้น บ่ไหวนำหญ้า หญ้าหลายอีหลีเขตนี้ เป็นหญ้าน้อย ประเภทหญ้าน้อย หนามหญ้ายุบหญ้าหยังนะ มันเป็นหญ้าประเภทเลี้ยงลูก เสียแล้วก็ฝนตกเกิดขึ้นมาอีก เพิ่นเฮ็ดเลยก็มีแต่ว่าใหญ่ก็เฮ็ดได้ เฮ็ดไฮ่มีแต่ได้ข้าวพออยู่พอกิน ไฮ่หนึ่งได้ประมาณเป๋าสองเป๋าเท่านั้นแหละ นี่บรรยากาศแถวนี้ นี่มีโซลาร์เซลล์แล้วเด้ หลังนี้ก็มีคนเฒ่า หมู่บ้านนี้สังเกตเบิ่ง ส่วนหลายจะมีแต่คนเฒ่าอยู่กับเด็กน้อย วัยรุ่นผู้หนุ่มน่าจะไปหารับจ้างหมดแล้ว โอ้ แปนคักเลยพี่น้อง เห็นบ่ พวกเพิ่นอยู่เสียหญ้าแปนคักเลย พู้นไฮ่พวกเพิ่นก็ ส่วนหลายจะเห็นแต่คนเฒ่าได้อยู่บ้านนี้ บางเฮือนก็มุงด้วยสังกะสี บางเฮือนก็ยังมุงด้วยไม้ไผ่ ในเฮือนนี่ก็มีแต่เด็กน้อย สบายดีพ่อเฒ่า
เออ สบายดี
<laughs> บ้านนี้จักหลังเฮือนหมู่บ้านนี้
12
12 เนาะ ส่วนหลายพากันเฮ็ดหยัง เฮ็ดไฮ่บ่
เออ ยังเฮ็ดไฮ่
เฮ็ดไฮ่เนาะ
เออ บ่มีนา
วัยรุ่นไปไสหมด คือบ่เห็นวัยรุ่น เห็นแต่ผู้เฒ่า
เออ หมดแล้ว
ไปเฮ็ดเวียกบ่
เออ
ออกไปรับจ้างแล้วเนาะ
หมดไปแล้ว เฮาก็อยู่เฮือนนี่ก็เฮาผู้เฒ่า
<laughs>
เลี้ยงหลานนั้น
เออ อยู่เลี้ยงหลานเนาะ
เออ
มีแต่วัยรุ่นก็ออกไปหารับจ้าง ผู้เฒ่าอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เออ
อยู่เฮ็ดไฮ่ ได้หลายบ่ข้าวปีนี้เฮ็ดไฮ่นะ
โอ้ย อึดข้าวปีนี้
อึดเนาะ แล้ง ฝนบ่ตกแม่นบ่
ข้าวกินแล้วไม่ได้เฮานี่
เออ
สามสี่หลังเฮือน ครอบครัวลูกหลานเฮานี่อึดหมดข้าว
เออ มีใช้ได้รับจ้างซื้อเอาบ่ข้าว คันบ่พอเฮ็ดได้
เออ ก็ได้ก็นี่หญ้าหลายนี่ ไปเฮ็ดของจีนนี่บ่ได้
เออ
ยังหญ้าก็ยังค้างอันนี้ยังบ่ได้หมด
อยากไปรับจ้างก็บ่ได้เนาะ ค่าเสียหญ้าให้
เออ
หญ้าหลายเนาะเขตนี้ก็
โอ้ย หลายหลายลูกเอ้ย
เออ อ้าว ขอบใจ ขอบใจพ่อเฒ่า มุมทางหน้าเฮือน พืชผักเพิ่นก็ปลูก ว่าสวนเพิ่นก็มีนะ ทุกข์อยู่แต่พอมีหมากไม้ได้กิน พวกเพิ่นก็ เฮือนหลังนี้ก็ได้ไฟฟ้าเข้าได้หลังนี้ก็ เขตนี้เป็นหมู่บ้านลึกลับอยู่ แต่ว่ามีไฟฟ้าเข้า บางคนก็มีโซลาร์เซลล์ พวกเพิ่นก็ปลูกผักได้ ปลูกผักได้ เบิ่งต้นมะฮุ่งอ้อย หาอยู่หากิน มีรถไถไว้แก่ข้าวแก่น้ำ แก่ต้นวิกไปปลูก พู้นทางพู้นหลังน้อยๆ หนึ่งทางพู้น เบิ่งอายะเพิ่นตำข้าวนี่
ชุด ชุด
ฮะ
แกะละโดน
เมื่อย ละแกะ
มาตาชาย มาตะมือหลวง มาไล่โยเป่าชาย
ซ้ำกับเขาไปไฮ่เพิ่นว่า ซ้ำเขาไปเสียหญ้าไฮ่คือกันอีก ตำข้าวนี่ ตำกินบ่
เออ
ตำจนเหื่อออก ลูกหลานเด้ ไปไสลูกหลาน บ่ให้มาตำซอย
กอนคือ
เออ กอนเจ้าเมื่อย
กอนเจ้าคือแม่เป้าชื่อไส
เออ ปอสไลครับ ไปไฮ่แล้ว
แน่ บ่เลยได้ใช่แน่ เป้าชุไล
มีนาพร้อม
กอนก็บ่ยอแยะพอวิลเก
วิลละ
วิลแตบเก
เออ
อันองกู อันองอันแน่ วิลละแตบ วิลละชาม บ่เบาบ่เก
ยาไปตำข้าว
ไปเบิ่นกะยาก บ่
เบิ่นกะยากกะให้เชาะมิด ให้หลายจนเบิ่นกะยาก
เออ ลูกสาวเพิ่นไปอยู่บ้านอื่นแล้ว เอาผัวอยู่บ้านอื่น ออกเฮือนเรียบร้อยแล้ว ลูกสาวเพิ่น เหลือแต่เพิ่นอยู่กับลูกกับหลาน มีแต่เพิ่นมาตำข้าวผู้เดียว นี่แหละท่านผู้ชม วิถีชีวิตของชาวชนบท หมู่บ้านลึกลับ ตำข้าวนี่แหละ เฮ็ดอยู่กิน ตำข้าวเอาไปเฮ็ดกินได้นี่ นึ่งข้าวได้ ตำแล้วยังไปนึ่งอยู่ ตำกินตอนเช้าเลยได้นี่ และอีกอย่างนี่พี่น้อง ชาวบ้านในเขตนี้เพิ่นรับจ้างปลูกต้นเบี้ยไม้วิก หรือว่าเบี้ยยูคา เบี้ยไม้วิกเนี่ย ต้นหนึ่ง 1,100 คุ้มหนึ่ง 1,100 ปลูก รับจ้างปลูกให้นายหน้าที่มาให้ปลูก แล้วปลูกฮักษาเสียหญ้า ใหญ่มามันมีหญ้าฮกเสียหญ้า เพิ่นก็จ้างต่างหากอีก และบัดนี้เป็นต้นใหญ่เป็นลำใหญ่มาตัด ก็ตัดขายให้เพิ่นอีก เพิ่นฮับซื้อหมดทุกอย่าง นับตั้งแต่ปลูกก็จ้าง ต้นละ 1,000 มาเสียหญ้าอีก บัดนี้เสียหญ้าเพิ่นก็จ้าง มีแต่เจ้าปลูกในดินเจ้า แล้วข้อยฮับจ้างเจ้าหมดนี่ จ้างเจ้าปลูก จ้างเจ้าเสียหญ้า จ้างเจ้าตัด เอาไปขายให้เพิ่นหมด เพิ่นถือว่าเพิ่นมาซ่อยเหลือพี่น้องในชนบทในเขตนี้ ถือว่านี่ก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยเหลือในครอบครัวในเฮือนซานของพี่น้องเพิ่น อันนี้พี่น้อง นี่คือน้ำส้าง น้ำส้างของหมู่บ้าน หมดหมู่บ้านนี่มันจะมาใช้น้ำในนี้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดคักอีหลี เพิ่นเทอีหลี น่าจะมีคนมาเฮ็ดให้ เทคักอีหลี เดี๋ยวเฮามาเข้ามาเบิ่งน้ำเพิ่น โอ้ เลิกพอสมควรพี่น้อง เลิกอีหลี คนในหมู่บ้านทุกคนจะมาใช้น้ำอยู่นี่ เสียดายเนาะ เฮามาบ่ถืกบรรยากาศตอนเพิ่นมาใช้น้ำ คันซั้นสิเก็บภาพบรรยากาศและรีวิวมาให้พี่น้องเบิ่งอย่างคัก นี่คือสิหากะสร้างพี่น้อง เบิ่งตามเบิ่ง สังเกตเบิ่งสังกะสียังใหม่ๆอยู่เลย สิแม่นมีคนมาเฮ็ดให้ เอา เฮาไปหาเลาะเบิ่งแถวอื่นก่อน อ๋อ เฮือนหลังนี้เจ้าของเพิ่นไปเวียกละ ยังมุงด้วยไม้ไผ่อยู่เลย แอ้มด้วยไม้ไผ่แล้วมุงด้วยไม้ไผ่ นี่มีเครื่องมือจับปลาอีกแล้วพี่น้อง เครื่องมือจับปลาเพิ่น ไซใหญ่ ข้อง โอ้ คักอีหลีเพิ่นเฮ็ดนี่ โอ้ คือสิเป็นแบบนั้นพี่น้อง เพิ่นโซบใส่นะ คือสิแม่นหรือบ่แม่น น่าจะบ่แม่นดอก เจ้าของเฮือนบ่อยู่ บ่มีคนอธิบายให้เฮา แต่ว่าเป็นเฮือนนี่คักอีหลี มีเครื่องอุปกรณ์จับปูจับปลา ข้องใส่ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เฮาเลาะชม โอ้ เบิ่งเฮือนเพิ่นมุงด้วยไม้ไผ่ ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาก็ได้เลาะถ่ายบรรยากาศและไถ่ถามวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของพี่น้องในหมู่บ้านนี้ กะเพิ่นกะมีอยู่ พอได้อยู่ พอได้กุ้มกิน มีข้าวมีน้ำแหน่ ข้าวก็พอได้กิน นี่ก็เป็นการเป็นอยู่และวิถีชีวิตของหมู่บ้านที่อยู่ในลึกลับที่สุด หมู่บ้านลึกลับ หมู่บ้านชนบท นี่ก็ยังอยู่ในเขตเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต ยังเขตเมืองเซโปนอยู่พี่น้อง เป็นหมู่บ้านลึกลับที่พวกเฮากับทีมงานพากันมาหา พามาหาเข้ามา ช่วงนี้เป็นหน้าฝนพี่น้อง ซุมเฮาก็บุกบืนเข้ามา มาฮอดแลงวานนี้ฝนตก โอ้ย อุกแฮงอีหลี เพราะว่าเส้นทางมันเป็นภู เป็นภูชันลงนะนี่ คันว่าฝนตกแล้ว อย่าว่าแต่เรื่องไปเลย ย่างซื่อๆนี่ยังยาก เอารถไปนี่บ่ให้เว้าเลย ยากอีหลี เอ้า พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เดินทางมาจบคลิปแล้ว บ่าวสิทกะสิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้ เพราะว่าเก็บภาพบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้ว พวกเฮากะได้มาเที่ยว ได้มาเห็นบรรยากาศเขตบ้านนอกนี่ก็ถือว่าอบอุ่นนะครับ รู้สึกจับใจกินใจ ชื่นใจหลายที่ได้มาเห็นได้มาพบความเป็นอยู่และการทักทายของเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้อันนั้น บ่ได้ว่ารังเกียจพวกเฮา เพราะเพิ่นเปิดหาพวกเฮา คือที่เห็นนี่แหละเนาะ เอ้า วันนี้บ่าวสิทขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป EP ต่อไป ติดตามเบิ่งว่าบ่าวสิทกับทีมงานสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหมู่บ้านใดอีก สบายดี